สวัสดีครับแต้มนี้มาดูแนวทางสี่พระยานะครับ เป็นการบันทึกย้อนหลังจากการเล่นไลฟ์สดทางแอปแดงนะครับ ช่องคัมภีร์หมากฮอสที่จบไปแล้ว มีแมตช์สวยๆ หรือว่าน่าที่จะเอาไปเดินตามก็เลยเอามาให้ชมครับ แต้มนี้แอดมินเดินสี่พระยานะครับ รับกับมาตรฐาน แอดมินเป็นฝั่งหงายนะครับก็เรียกว่าแต้มสี่พระยา ขึ้นไปตัวนี้เขาแทรกมาเราก็หลบนะครับ เราก็ดิ่งลงไปอยู่ในตากดนะครับ เขาพยายามที่จะต่อเพื่อที่จะแทรกตัวมาเข้าฮอตนะครับ แต่ก็ไม่พ้น เกมที่เป็นต่อทางด้านฝั่งหงายเป็นต่อนะครับ เตรียมที่จะกิน2กิน3แล้ว ก็ต่อมาแล้วก็ ยึดพื้นที่ได้เหมือนเดิมนะครับ กินอีกครั้งหนึ่ง คู่แข่งก็เลยยอมแพ้นะครับ อาจจะไม่มีช็อตกิน2กิน3นะครับ แต่ว่า น่าเอาที่จะเอาไปเป็นแนวทางครับผมขอบคุณครับ